ธนาคารไทยพาณิชย์ไปด้วยกันไปได้ไกล ระบบบ้านเย็นหนึ่งในนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมจากตราช้าง กระเบื้องหลังคาตราช้างซีแพคโมเนียสีสวยทนนาน
กลับเข้าสู่การต่อสู้ของคนมีฝันการแข่งขันที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองกับรายการที่มีเงินรางวัลสูงสุดของประเทศไทยมูลค่า12 ล้านบาทครับ และตอนนี้นะครับถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเวลาก็เหลือน้อยลงแล้วนะครับทีมสีขาวก็ต้องเจออุปสรรคอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้ทีมสีแดงนะครับใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดก่อสร้างให้ล้ำหน้าสีขาวให้มากที่สุดนะครับแต่อย่าลืมนะครับอีก70คะแนนจะเป็นคะแนนโหวตจากคุณย่าคุณยายที่อาศัยอยู่ที่นี่เพราะฉะนั้น ทำให้ถูกใจคุณย่าคุณยายด้วยนะครับและตอนนี้เราไปดูอุปสรรคของทีมสีขาวดีกว่าว่าคืออะไรครับ
เวลา 9 นาฬิกาทั้งสองทีมก็ยังคงไม่หยุดการเนรมิต
ตามมาเลยครับ
และอุปสรรคของทีมสีขาวก็เดินทางมาถึงโดยคุณเพชรมาจะพาทีมสีขาวไปพบกับอุปสรรคของพวกเขาล่ะครับ
และนี่คืออุปสรรคของ ทีมสีขาวนะครับ ช่วย ทำความสะอาดพื้นที่บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยว คุณยายจะเป็นผู้สั่งการเองครับเชิญครับ
และอุปสรรคของทีมสีขาวก็คือการทำสาธารณประโยชน์นั่นเองแหละครับ
ครับคุณยายครับคุณยาย สั่งการได้เต็มที่เลยนะครับอยากตรงไหนรู้สึกยังสกปรกอยู่ ชี้เป็นจุดๆเลยครับ ทีมงานของเราจะเข้าไปดูแลทำความสะอาดให้
พี่บอย
บอลแรงดี
พี่บอยเมจิกไอริส
สุดยอดครับ
เมจิกไอริส
ไม่จิกไอริสไหมครับคุณยาย
ไม่อยากแล้วทำอะไรที่ทำให้คุณยายแข็งแรงครับที่สำคัญที่สุด
ออกกำลังกายทำทุกวัน
ครับ แต่ที่ผมว่าสำคัญที่สุดที่คุณยายมีคือจิตใจที่สดชื่นแจ่มใส ใช่ไหมครับ ยิ่งอารมณ์ดีนี่ยิ่ง
แข็งแรง
ใช่
ในขณะที่ทีมสีขาวต้องเจอกับอุปสรรคทางด้านทีมสีแดงการก่อสร้างนี่รุดหน้าไปมากเลยล่ะครับแต่คุณเบิ้มและคุณบอล <laughs> ก็ดูจะอารมณ์ดีจริงๆนะครับ
ยาย82เนี่ยคือไงก็ผิด
ตัดไปที่ทีมสีแดงกันบ้างดีกว่าครับ
ตอนนี้เราก็จะลุยงานต่อในเรื่องของงานพื้นค่ะ อีกประมาณ ช่างคะงานพื้นนี่ประมาณอีก2ชั่วโมงเสร็จไหมคะ
ทันครับ
ทันค่ะอีก2ชั่วโมงได้รับคำยืนยันจากช่างผู้เชี่ยวชาญแล้วค่ะ
คุณสุจิตตาก็สั่งให้ทีมช่างเริ่มลงมือในส่วนของการติดตั้งพื้นศาลาและเริ่มด้วยการตัดสมาร์ทวูดตามขนาดที่ต้องการและนำมายึดติดกับตัวพื้นศาลาที่มีการปูรองพื้นด้วยสมาร์ทบอร์ดไว้แล้ว กลับมาที่ทีมสีขาวดูเหมือนว่าจะทำอุปสรรคด้วยความสบายใจเลยล่ะครับ
อย่างนี้ต้องถามคุณยายว่าให้คุณยายทายว่าห่างกันกี่ปี
อายุเอาทายคุณยายบ้าง
ทายผมบ้างพี่เนี้ย
อันนี้32ใช่ไหม
ครับ ผม32
นั่นคุณบอลมีให้คุณยายมาทายอายุตัวเองด้วยแหละครับสงสัยจะแค้นมาจากเกมที่แล้วที่ทำให้สีขาวต้องมาพบกับอุปสรรคครับ
<laughs> นั่นไงใส่เถอะใส่เถอะปิดรอยตีนกาเยอะ
พอเสร็จภารกิจคุณยายก็พามาไหว้หลวงพ่อเปิ่นเพื่อเป็นสิริมงคลกันล่ะครับ กลับมาที่ทีมสีแดงการติดตั้งพื้นศาลาด้วยสมาร์ทวูดดูจะเป็นรูปเป็นร่างใกล้เสร็จสมบูรณ์เต็มที่แล้วล่ะครับ
วันนี้ไม่ว่าจะแพ้หรือจะชนะพอใจค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการมา สร้างสิ่งที่ดีๆแล้วก็ พี่ๆป้าๆคุณย่าคุณยายสามารถลงมาใช้งานได้ค่ะแล้วก็เป็นประโยชน์ทำให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็เห็นสิ่งที่สวยงามค่ะ
มาดูทีมสีขาวกันบ้างครับหลังจากที่เจอกับอุปสรรคคุณเบิ้มก็เรียกประชุมทีมช่างด่วนเลยล่ะครับ
ครับทีมช่างสีขาวทุกท่านครับตอนนี้ผมมีข่าวจะแจ้งให้ทราบนิดหนึ่งครับ นะครับทุกท่านพร้อมนะครับผมขอนะครับช่วงเวลานี้ซึ่งทีมเราเนี่ยตั้งใจมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วงานเราก็ใกล้จะเสร็จเพราะฉะนั้นขอกำลังใจแล้วก็แรงกายแรงใจนะครับที่เราช่วยกันทำให้เสร็จนั้นขอให้ทุกท่านร่วมมือร่วมแรงใจนะครับผมพูดว่าทีมสีขาวสู้สู้สู้3 ครั้งนะครับสีขาวสู้สู้สู้
คุณเบิ้มนี่เรียกกำลังใจจากลูกทีมเต็มที่เลยนะครับเพราะว่างานดูเหมือนจะตามหลังทีมสีแดงอยู่มากเลยทีเดียวครับก็เลยต้องเร่งทำมานั่งในศาลากันใหญ่เลยแหละครับ 11 นาฬิกาเหลือเวลาในการเนรมิตไม่มากกันแล้วล่ะครับ
ทีมสีขาวทีมสีแดงครับผมมาแจ้งให้ทราบนะครับว่าขณะนี้พวกคุณมีเวลาเหลืออีกเพียง1 ชั่วโมงนะครับ ส่วนไหนที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับเร่งมือด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ทีมสีขาวเริ่มตรวจเช็คงานเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะครับคุณเบิ้มก็นำน้ำมาฉีดนะครับเพื่อเพิ่มความสดชื่นให้กับต้นไม้กันแล้วแหม่ดอกไม้สวยงามจริงๆคุณบอลเองก็ยืนมองความเรียบร้อยของตัวศาลาเช่นเดียวกันครับ
<clears throat> ทุกอย่างเนี่ย พยายามทำตามแบบที่เราได้ร่างไว้นะครับแต่หน้างานบางทีก็มีการปรับเปลี่ยนอย่างเช่น พื้นที่อยู่ในศาลาหรือ ตัว ม้านั่ง ม้าพิงเนี่ยที่เราปรับเปลี่ยนไม่ให้หันหน้าหากันเราปรับเป็นตัว L นะเพื่อที่ให้เหมาะสมกับ สวนสมุนไพรที่มีสนามกีฬาเปตองเพื่อที่คุณย่าคุณยายจะได้สามารถนั่งแล้วก็ได้สามารถชมการเล่นกีฬาเปตองได้ผมคิดว่าสนามเปตองของทีมสีขาวเล่นได้จริง ครับ เรามาดูเลยมาแก่นอยู่นู่น อ้าวว่า เอาเลย แก่นมองกันก่อนนะ
แม่ว่าแล้วก็ทดสอบให้ดูกันเลยดีกว่านะครับคุณบอล
เนียน
โอ้
ไปดูความพร้อมของทีมสีแดงกันบ้างครับ คุณสุจิตาก็เดินตรวจความเรียบร้อยเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็มีการตกแต่งสวนสมุนไพรกันอีกเล็กน้อยแหละครับ
จริงๆก็เป็นสวนสไตล์บาหลีนะคะแล้วก็กึ่งสปาเราสามารถจริงๆเราอยากให้ คุณย่าคุณยายเนี่ยเหยียบย่ำหญ้าเพื่อเป็นการได้สัมผัสกับดินบ้างมันจะมีแร่ธาตุ หลายๆตัวนะคะที่สามารถรักษาแล้วก็ทำให้ปรับสมดุลในร่างกายเราได้ค่ะตัวนี้นะคะจะทำให้ ผิวพรรณกลับสู่สภาพเยาว์วัยนะคะแล้วก็มีคอลลาเจนสูงนะคะถ้าเกิดทานเป็นประจำทุกๆวันนะคะรับรองว่าได้ผลแน่นั่นก็คือ ใบบัวบก
นั่นคุณเบิ้มมีมาแอบมองศาลาของทีมสีแดงกันด้วยนะครับ
รู้ตัวค่ะรู้ตัว พี่เบิ้มคะ
ครับ
ถ้าไม่กลัวแพ้ก็เชิญก้าวเข้ามาดูได้นะคะ
ต้องกลัวแพ้ด้วยเหรอ ผมเป็นนักกีฬาผมจะกลัวแพ้ได้ยังไงเดินลุยบ่อลลุยเลยทีมสีแดงสู้ไหมครับไม่มีแล้วเสียงเห็นไหม
นี
ขอโทษนะครับ
ทีมสีแดงสู้ไหมคะ
อ้าว
อย่างเงี้ย
คุณเบิ้มนี่ร้ายกาจจริงๆครับแม่มีมาข่มกันถึงถิ่นเลยแหละครับ
เดี๋ยวฉลอง
เมื่องานเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นทั้งสองหนุ่มก็เริ่มหิวแล้วครับ
เต็มที่นะครับ ทีมช่างผมคงทานอิ่มแล้วใช่ไหมครับ
บรรยากาศมันยังไม่ได้เท่าไหร่ มันต้องนั่งพื้นนะ
นั่งพื้นเลยเหรอ ปูเสือไหมปูเสือไหม
ต้องนั่งพื้น
คุณนะคุณนะเนี่ยกลับบ้านอีกแล้วเนี่ย มานั่งพื้นอีกแล้ว
เอาน้ำใส่ขันมาด้วย เอา
เอ้า
ยัง
ผม ทานข้าวอยู่นะครับไม่ทราบว่ามีอะไรเปล่าครับ
เอาซาวแท็กหน่อยซาวแท็ก
โอ้ยให้เวลากินข้าวจังน้อยแน่
โอ้แปลเป็นไทยแล้วแปลว่า
แปลว่าให้เวลาผมทานข้าวบ้างนะครับ
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็
ภาษาอังกฤษก็
Let me eat something first
อ้าว
ได้สามภาษา
อันนี้
ขณะนี้ภารกิจนะครับในการเนรมิตของพวกคุณหมดเวลาลงแล้วนะครับวางอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับ และขอเชิญด้านหน้าครับ
ขาว
สีแดง
เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับภารกิจเนรมิตสวนสมุนไพรให้กับบ้านสงเคราะห์คนชรานะครับราชกุมารีถามทีมสีขาวก่อนนะครับว่า พอใจ ในงานไหมครับ
พอใจครับก็ สวยครับดูสะอาดตาดีครับ
กลับมาที่สีแดงนะครับตอนนี้อยู่คนเดียวนะครับคุณสุจิตานะครับพอใจในสวนของฝั่งตัวเองไหมครับ
ค่ะ พอใจค่ะพองานเสร็จลุล่วงไปด้วยดีเก็บงานเสร็จเรียบร้อยเราก็มองเห็นสิ่งที่เราได้สร้างได้เนรมิตมั่นใจในงานตัวเองเต็มร้อยแต่ยังไม่มั่นใจผลคะแนนโหวตค่ะ
อ๋อสรุปคะแนนนะครับ จากการเล่นเกม3เกมนะครับทีมสีแดงได้20คะแนนนะครับส่วนทีมสีขาว10คะแนนครับ ซึ่งคะแนนที่มีอยู่นี้จะถูกนำไปรวมกับคะแนนโหวตอีก70คะแนนนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าใครจะเป็นผู้ชนะได้เงินรางวัล 200,000 บาทนะครับ พร้อมสิทธิ์เข้าไปชิงบ้าน SCG High มูลค่า12ล้านบาทครับ แต่ก่อนที่จะเข้าถึงช่วงโหวตนะครับ ทั้งสองทีมต้องกลับไปพักที่รถครับเชิญครับ
ช่วงหน้าพบกับทีมผู้ชนะห้ามพลาดนะครับ